ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ารถสองแถวมันจะขึ้นในบนภูเขานะครับอ๋อเป็นไงน้องบี
เขาขับไปเร็วมาก
เดี๋ยวข้างหลังคุณแม่อยู่ข้างหลัง
ต้องเกาะเลย
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง เอ็มซีบี แฟมิลี่ อีกแล้วนะครับชีวิตเรียบง่ายสไตล์ M และ
ซีบี
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนน้องซีบี
ภูทับเบิก
ใช่แล้วนะครับปกติเราก็ไปกันบ่อยนะครับแต่ไม่เคยนอนค้างคืนนะในวันหยุดนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปนอน
ภูทับเบิก
ถูกต้องครับเราไปนอนภูทับเบิกค้างคืนกัน1คืนนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงเราจะไปเที่ยวเขาค้อด้วยนะก่อนอื่นอย่าลืม
กดติดตาม subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภูทับเบิกและเขาค้อกันนะครับกับเราไปเลย
ตอนนี้เราเดินทางมายังจุดนะครับที่กำลังจะขึ้นไปยังภูทับเบิกแล้วนะครับ แวะเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เติมเสบียงเดี๋ยวเราจะขับขึ้นไปภูทับเบิกอีกประมาณ20กว่ากิโลนะครับแต่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง <laughs> นะครับตอนนี้เรานั่งทานอาหารกันก่อนใช่ไหมน้องบีน้องบีกินไม่พูดไม่จาแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะจากตรงที่เราจุดที่เราอยู่นะครับสามารถมองเห็นยอดภูทับเบิกด้วยนะมีเขาเรียกว่าที่พักอยู่เต็มภูเขาเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึงเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงโน้นนะครับคือยอดภูทับเบิกนะที่เราจะไปนะครับเบื้องต้นเราแวะเติมน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับและทานอาหารนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะบนยอดภูทับเบิกตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับ
นะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่จุดหมายปลายทางเรานะครับกำลังขึ้นไปยังภูทับเบิกนะครับอีกประมาณ20กว่ากิโลนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูทางนะครับว่าสูงชันขนาดไหนและนะครับเห็นเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ100กว่าโค้งนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันเนาะและเดี๋ยวพอถึงภูทับเบิกด้านบนผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเส้นทางก่อนนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะขับรถให้ระมัดระวังนะครับใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ความเร็วไม่สูงเกินไปนะครับเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมน้องบี
ใช่ เขาเขียนป้ายเตือนไว้แล้วว่า ความเร็วสูงสุดที่ใช้ได้คือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่นเองครับไปลุยกันไปภูทับเบิก โอ้โค้งหักศอก น้องบีเขาเรียกโค้งหักศอกว้าว โอ้มีรอถ่ายรูปด้วย Facebook F99 Photo โอ้สงสารรถมากนะครับ ถ้าใครใช้เกียร์ต่ำนะขึ้นนะครับโอ้โหตอนนี้รอบไปจะ 4,000 รอบแล้วนะครับผม นะครับเครื่องนี่หอนมากๆเลยโอ้
4,000 รอบคืออะไรอะพ่อ
4,000 รอบรอบเครื่องไงลูก
โอ้โห ที่เครื่องมันหอนน่ะเหรอพ่อ
ใช่ เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับยอดภูทับเบิกจุดที่สูงที่สุดนะครับของภูทับเบิกนะเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระนะครับผมด้านในนะครับพร้อมดูบรรยากาศวัดนะครับที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะ ไปดูกัน
เย่
โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับสถานที่แรกที่เรามาก็คือ
วัดป่าภูทับเบิก
ใช่แล้วนะครับสถานที่จอดรถด้านในเต็มนะครับก็เลยต้องมานั่งรถ2แถวนะครับมีบริการรับส่งให้ฟรีนะครับเดี๋ยวให้ดูรถ2แถวที่เรานั่งอยู่ใช่ไหมน้องบี ดูข้างหลังคุณแม่ <laughs> ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ารถ2แถวมันจะขึ้นในบนภูเขานะครับเป็นไงน้องบี
เฮ้ยเฮ้ ย พ่อขับไปเร็วมาก
<laughs> เดี๋ยวข้างหลังคุณแม่อยู่ข้างหลัง
ต้องเกาะเลย
ตอนนี้เราลงจากรถ2แถวแล้วนะครับและมาถึงจุดหมายแรกของเรานะครับก็คือ
วัดป่าภูทับเบิก
ใช่นะครับผมให้ดูด้านหลังนะนี่วัดป่าภูทับเบิกมียักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเฝ้าอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้านในใช่ไหมน้องดี
ค่ะ
ไปดูด้านในกัน
เฮ้ย
แต่ทางเข้าสังเกตว่านะครับเป็นรูปปั้นวรรณคดีทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้สวยงามมากนะครับร่มรื่นด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูข้างในอีกทีนะ แต่เพื่อนๆดูนิดนึงนะว่าทางเข้านะครับวัดป่า ภูทับเบิกนะครับผมเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะค่อนข้างชันและก็ไกล <laughs> แต่บรรยากาศดีและร่มรื่นใช่ไหมน้องวี
โชว์ความเร็ว
โอเคเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ตอนนี้เราเดินมาใกล้ถึงเจดีย์แล้วนะครับสีทองอร่ามสวยมากนะครับเหลืออีกประมาณสัก100 เมตรนะน้องบีเนาะ ตอนนี้เหนื่อยเพราะต้องเดินขึ้นเขากันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูเจดีย์ด้านในนะไป ตอนนี้เราเดินมาถึงนะครับน่าจะเป็นเจดีย์นะครับของวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเรานิดนึงนะ โอ้ ไงสูงมาก นะครับและจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่าเป็นยังไงใช่ไหม ไปเหนื่อยที่ได้ยินเสียงหอบ <laughs> กว่าจะเดินขึ้นมาถึง บริเวณด้านนอกนะครับของเจดีย์วัดป่าภูทับเบิกนะ <laughs> จะให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆนะ โอ้มีตัวพญานาคน้องบี พญานาคตัวใหญ่มาก นะครับ ว้าวสวยงาม และบริเวณโดยรอบนะครับพื้นที่จะร่มรื่นมากนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ มีพระพุทธรูปให้เราบูชารอบๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังผมนะโอ้ เป็นฮะปางนาคปกนะครับก็จะมีนะครับพระพุทธรูปสีทองนะครับผมด้านหลังป่ามีพญานาคมีฤาษีนะครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ และใจเพื่อนๆดูนะครับด้านข้างก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะสีทองอร่ามนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนิดนึงนะ ว้าวเป็นไงครับสวยงามมากนะครับผม และหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระด้านในโบสถ์นะครับหรือเจดีย์กันอีกทีหนึ่งนะ ด้านหลังของเรานะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับปางนอนอยู่นะเราสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูรอบๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหมายปลายทางของเรานะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าเราจะไปจุดไหนของภูทับเบิกอีกใช่ไหม สวยงามมากนะครับไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ผมเดี๋ยวเราจะไปจุดหมายต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นที่ไหนนะคอยติดตามกันนะครับ แต่บรรยากาศสวยงามนะให้ดูนิดนึง นะครับ ใครมาก็ถ้ามี เสื้อนะครับ กันหนาวนะครับก็ น้องบีระวังรถ ใครมานะครับถ้ามีเสื้อกันหนาวก็ใส่มาได้นะครับเพราะอากาศค่อนข้างเย็นใช่ไหมน้องบี
ค่ะ
นะครับอากาศเย็นนะขนาดเราอยู่ประมาณเที่ยงนะครับบ่ายโมงเท่านั้นเองนะครับอากาศเนี่ยรู้สึกว่าเย็นๆเลยนะครับกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับที่ที่พักของเราอีกครั้งหนึ่งนะ
อาจจะเป็นไปได้น้อยที่สุดคือติดลบเลยสำหรับภูทับเบิก
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่หมายต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปตรงไหนนะคอยติดตามกันนะครับ
แต่หนูคิดว่าอากาศน้อยสูงสุดก็น่าจะแค่ 20 ไม่ก็ 10 องศาไม่ก็ 15
โอเคไปดูกัน แต่นี่จะเป็นบริการรถรับส่งของที่นี่นะครับจอดรถด้านล่างแล้วก็มีรถรับส่งฟรีนะครับเป็นรถแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราลงไปขึ้นรถกันด้านล่าง
ของเราแข็งแรง
แองบี เดี๋ยวไปจุดหมายต่อไป
มีน้ำเสิร์ฟด้วย
ฮะ ของเขาเลยของเรา อะไรนะ
มีน้ำเสิร์ฟด้วยของเขา
จะเผลอไปกินน้ำนะ